สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันเสาร์นี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 โมคุมกับไรซิก ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป โมคุมกับไรซิก ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งขันกันตอน 3 ทุ่มครึ่ง ไลซิกทีมเยือนบุกต่อครึ่งครบลูก แน่นอนครับ เราแค่เห็นชื่อเราก็รู้แล้วว่าไลซิก ชื่อชั้นดีกว่า เหนือกว่า ใหญ่กว่า เป็นทีมหัวตาราง โมคุมเป็นทีมโซนท้ายนะ เป็นทีมอันดับสุดท้ายในโซนปลอดภัยซะด้วยซ้ำ เรียกว่าอยู่กันคนละซีก อยู่กันคนละเรื่อง ลุ้นกันคนละแบบ แต่อะไรก็ตามครับ การมาเจอกันเกมนี้ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจ เพราะโบคุมเองก็ต้องการคะแนนเพื่อออกให้ห่างให้ไกลจากพื้นที่สีแดง เพราะยังไม่รู้ว่าอนาคตในจำนวนเกมที่เหลืออยู่มันจะเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่ไลซิกเองก็คงคาดหวังที่จะเอาชนะโมคุมเพื่อจะขยับคะแนนมากขึ้น ขยับลุ้นขยับอันดับมากขึ้น แต่อะไรก็ตามไลซิกเองก็ยังมีภาวะพะวงในเกมกลางสัปดาห์หน้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่อีกด้วยนะ ก็เรียกว่ามีทั้งงานลาดงานหลวง ส่วนโมคุมนั้นมีแต่งานลาดนะ งานหลวงยังไม่มี อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูเหมือนเดิมนะ มันต้องดูอ่ะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบ่งหามเหมือนเคย ตารางลีก ผลงาน การลงทุน การเจอกัน คู่และแฮนดิแคปปิดท้าย บอลโอเคเลือกทางไหนนะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบจะสวนหรือผ่านก็แล้วแต่นะครับ นี่คือ 5 ตัว นับจากนี้ไป เป็นชุดทีเด็ดที่บอลโอเคจะนำไปลงทุน เริ่มต้นที่โมคุมไลซิกในตาราง ปรากฏว่าไลซิกคือทีมอันดับที่ 5 ของตารางครับ มีอยู่ 40 คะแนน ถามว่าขยับอันดับได้ไหม ขยับได้ครับ อย่างน้อยก็แยกอันดับที่ 4 จากดอร์ทมุนด์นะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่โอเคอะแยกไม่ได้ยากมากมายนะ เพราะว่าแต้มห่างแค่คะแนนเดียว ในขณะที่โบคุมเป็นทีมอันดับที่ 15 ครับ อันดับสุดท้ายในโซนปลอดภัย มีอยู่ 25 คะแนนห่างจากโฮโลน ทีม ที่อยู่ในอันดับเพลย์ออฟลุ้นเลื่อนชั้นตกชั้นได้อยู่ ต่างกันอยู่ 8 คะแนน ถามว่าโมงคุ้มสุ่มเสี่ยงไหม ดูอย่างนี้ก็สุ่มเสี่ยงมากครับแต่บอกเลยว่ามีเพื่อนร่วมก๊วน สุ่มเสี่ยงเหมือนโมงคุ้มต่างแค่ประตูได้เสียมากถึง 4 ทีม ไล่ตั้งแต่โมงคุ้มยูเนียนวอล์ฟบวกมึนเช่นกลัดบัตร นอกเหนือจากมึนเช่นกลัดบัตรแล้วที่สูงกว่านั้นก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม อย่างเช่นเอาบวกก็มี 26 ต่างแค่ 2 คะแนน หรือแม้กระทั่งอย่างไบไฮเดนเพล นะก็ต่างแค่ 4 คะแนน เพราะนั้นบอกเลยว่าโอ้โห ไล่กันสนุกนะครับทีมกลุ่มนี้บอกเลย ใครชนะขึ้นมานี่ อันดับขยับกันเป็นว่าเล่น นี่คือความสนุกครับระหว่างทีมกลุ่มนำเจอทีมกลุ่มท้าย ต่างต้องการคะแนนด้วยเหตุผลที่แตกต่าง นะอันดับ 15 เจออันดับที่ 5 ผลงาน5เกมหลังสุดของโมงคุ้ม ปรากฏว่าชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ดูแล้วก็กลางๆไม่มีอะไรโดดเด่น แต่สิ่งที่โมงคุ้มโดดเด่นก็คือการลงเล่นในบ้าน ฤดูกาลนี้โมงคุ้มลงเล่นในบ้านในเกมลีกนะ 11 เกมเข้ามาแล้วพวกเขาแพ้แค่เกมเดียว ทีมอย่างบาเยิร์นพวกเขาเอาชนะมาได้แล้วในฤดูกาลนี้ ทีมอย่างสตุ๊ตการ์ทก็เอาชนะได้นี่คือทีมกลุ่มหัวหัวที่บุกไปเยือนโมงคุ้มและโดนโมงคุ้มสอย แต่เอาละใน5เกมหลังสุดเนี่ยมันมีทั้งเหย้าทั้งเยือนรวมกัน ออกเป็นทีมเยือน3เกมด้วยซ้ำซึ่งแน่นอน โมงคุ้มกับเกมเยือนคนละเรื่องกับโมงคุ้ม ในบ้านนะ ด้านการอันนี้ด้านผลงานไปแล้วด้านการลงทุน ปรากฏว่ากำไร2เกมขาดทุน2เกมครึ่ง ก็เลยถูกหักล้มกบหนี้ ขาดทุนบาดเจ็บ แต่ไม่ได้ควักเนื้อมากมายนักนิดหน่อยนิดหน่อย กำไร2ขาดทุน2ครึ่ง นะครับ ส่วนทางไลซิกผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2ก็อยู่ในเกมปานกลางครับสำหรับชื่อทีมชื่อชั้นอย่างพวกเขา ล่าสุดก็เพิ่งจะออกไปแพ้บาเยิร์นแบบไม่น่าแพ้ 2-1 อย่างไรก็ตามครับในแง่ของการลงทุนกำไร2เกมขาดทุน2เกมครึ่ง หักลบกบหนี้แล้วก็ควักเนื้อเหมือนกัน ควักเนื้อไม่เยอะ นะแต่ก็ควักเข้าเนื้อ ก็เรียกว่าทั้งโมงคุ้มทั้งไลซิก5เกมหลังสุดบทสรุปเข้าเนื้อทั้งคู่ แต่เกมนี้ที่ดูจะโดดเด่นนะอันนี้คือนอกจากตรงที่เนื้อหาวางตรงนี้ ก็คือการลงเล่นในบ้านของโมงคุ้มอย่างที่บอก 11 เกมลีกแพ้เข้าบ้านเกมเดียวในขณะที่ไลซิกนอกบ้าน ก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาชอบมากมายนัก คือผลงานมันไม่ได้ดีอ่ะในเกมเยือน การเจอกัน5เกมหลังสุดจะเห็นว่าไลซิกชนะ3ครั้ง โมงคุ้มชนะ1แล้วก็เสมอ1แต่ สังเกตให้ดีถ้ามองอีกมุม2เกมหลังคือ2เกมที่โมงคุ้มชนะกับเสมอนะ ก็แสดงว่ามาตรฐานโบคุมก็ยกมาสู้กับไลซิกได้ในช่วง 2 เกมหลังสุดที่เจอกัน และนี่คือข้อมูลพื้นฐานครับที่บอกแล้วว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบ่งหาม ควรรู้เพื่อช่วยการตัดสินใจ นะตั้งแต่อันดับและคะแนนผลงาน ทั้งคู่ การลงทุนของทั้งคู่ การเจอกัน ก็ว่ากันไป ส่องพูดูแฮนดิแคป เจ้าทั้ง5รายวันนี้ผ่านราคาพูเลือกอยู่กับโบคุม ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องบ้าน4-1ขออภัยไม่ได้ปรับลดลงหมดเลย ปรับเป็นเสียงข้างมาก4-1เชื่อใจโบคุม ช่องเสมอ3ขึ้น2ลง ก้ำกึ่งก้ำกึ่ง3-2ช่องทีมไลซิก4-1ปรับราคาเพิ่มขึ้น เสียงข้างมากไม่กลัวไลซิก เพราะนั้นในราคาผูเจ้าเลือกอยู่กับโบคุมเจ้าบ้าน แฮนดิแคปเป็นราคาไลซิกบวกต่อที่ครึ่งควบลูก และในเรทราคานี้เจ้าปรับราคาเป็นลักษณะ4-1เสียงข้างมาก4-1ลดลงในช่องบอลรองเจ้าบ้าน4-1เสียงข้างมากปรับเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนมาต่อ แสดงว่าเจ้าเชื่อใจโบคุมบอลรองมากกว่า นะเชื่อใจแบบนี้ก็อยู่ในทิศทางเดียวกับราคาผูที่ก็เชื่อใจเจ้าบ้านเหมือนกัน นะต่างฝ่ายทั้งผู้ได้แบบต่างก็เลือกที่จะเชื่อใจเจ้าบ้านบอลรอง เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน โดยเฉพาะ ในแง่ของการลงเล่นในบ้านนอกบ้านอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง หรือแม้กระทั่งการเจอกันล่าสุด ที่โบคุมไม่แพ้ หรือแม้กระทั่งผลงานและการลงทุนโบคุมก็ไม่ได้แย่กว่าไลซิกเลย คือการลงทุนแย่ก็แย่เหมือนกัน เมื่อมันเป็นอย่างนี้ บอลโอเคก็ ไม่มีอะไรต้องคิดมาก สวนรอโบคุมขอหยิบโบคุม มาเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว มาเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับสวนรอโบคุมไม่กลุ้มใจ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 EP 4 EP 5รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ